การใช้งานถือว่าดีเพราะว่า เครื่องมันเร็วมากนะครับสเปคมันดีมาก จนทำให้ไม่รู้สึกว่าเป็นข้อด้อยแต่อย่างใดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมชาญ AP Techlife นะครับวันนี้นะครับมารีวิวตัวนี้นะครับ Google ของ ผู้ที่ไม่สามารถลง GMS ได้นี่นะครับซึ่งขวัญใจของเขาก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ Gspace นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับเรามาดูนะครับว่าการใช้งานบน Huawei Matepad Pro 12.6 เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมได้ทำการติดตั้งแล้วนะครับ เราจะไม่พูดถึงการติดตั้งนะครับเพราะว่า เพื่อนๆไปหาดูได้นะครับในช่องผมก็มีเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับการติดตั้งไม่ได้ยากนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับหลักๆนะครับ ที่ Gspace นะครับก็หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ อันนี้จะเป็นแนวตั้งการใช้งานก็เหมือนทั่วๆไปนะครับแต่ที่สำคัญนะครับจะมาทดสอบประสิทธิภาพการทำงานนะครับ อย่างอันนี้นะครับผมสร้าง shortcut ไว้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีนี่ Drive นะครับมี Google นะครับ แล้วก็มีอีกอื่นอีกมากมายเช่น Gmail Sheet นะครับนี่ผมที่ใช้หลักๆนะครับ เรามาดูการใช้งานนะครับเรามากดที่ Google นะครับพอเข้ามานะครับการกดใช้งานนะครับผมว่ามันก็ไม่ช้านะครับสามารถที่จะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ กดเข้ามานะครับ เราจะไปหน้าไหนอะไรยังไงก็ไม่ได้ช้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราออกจากแอปอันนี้ก่อนนะครับ แอป Google นะครับลองมาเข้า Drive ดูนะครับ ครับพอเข้า Drive นะครับก็จะมีเอกสารต่างๆที่ผมใช้งานอยู่นะครับ มันก็จะมี เอกสารที่แบบ โชว์อยู่ปกติเลยนะครับแต่ที่สำคัญที่แย่นิดหนึ่งคือจะมีโฆษณาอย่างนี้นี่เองนะครับมันก็จะแบบเกะกะลูกตาบ้างนะครับแต่ก็กดปิดได้นะครับ แต่ที่สำคัญอย่าไปซื้อลบ ad นะครับเพราะว่ามี สมาชิกบางท่านนะครับ ไปลบ ad แล้วก็นะครับบัตรเครดิตก็โดนดึงข้อมูลไปเลยนะครับ ไม่แนะนำนะครับเราใช้งานเบื้องต้นก็พอนะครับเท่าที่ใช้งานได้นะครับ ส่วน Chrome นี่ก็คือลงตามปกติจาก Aurora นะครับ นะฮะ เราเข้าชีตดูนะครับ ชีตก็โอเคนะครับ ว่าใช้งานได้เร็วดีนะฮะ ชีตใหม่ แล้วก็กดไปนะครับ การใช้งานถือว่าดีเพราะว่า เครื่องมันเร็วมากนะครับสเปคมันดีมาก จนทำให้ไม่รู้สึกว่าเป็นข้อด้อยแต่อย่างใดนะครับ โดยรวมถือว่าดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างเต็มที่พอสมควรนะครับ Keep นี่ก็โอเคนะครับกดเข้าไปใช้งานแล้วก็ดูโอเค นะครับ Drive Google Drive นะครับ อันนี้เป็น Drive ที่มาจากเว็บนะครับ ผมสร้าง shortcut จาก Chrome อันนี้คือ Drive ที่เป็นแอปนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ได้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้นะครับ เป็นการแนะนำนะครับการใช้งานซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ 80% นะเทียบเท่ากับตัวที่ลง Google ได้เลยนะฮะเพราะว่าเครื่องมันเร็วนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทดสอบการลงสำหรับเครื่อง MatePad T8 นะครับ ซึ่งอันนั้นช้ามากนะครับ ทำให้การใช้งานไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ นี่ผมก็ใช้งานเนี่ยมี Office ลง Netflix อะไรได้ YouTube Van นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับTeamViewer ก็ใช้ได้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสั้นๆครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ